รู้สึกนมเยอะ
ไปขี้เหอะขอร้อง
จะอ้วกว่ะ
พี่ Hongyok ไปจัดการพี่นันดิ ทุกสิ่งวิอะ
หมดอารมณ์กินส้มตำเลย
บอกพี่ Hongyok มานั่งอยู่นี่เลย
หง
พี่หงไปนั่งอยู่ด้าน
มานั่งนี่หน่อยขอร้อง
เลยบ่อยมากอ่ะ
โอ้ยอีห่า
ประมาณ20 วิครั้งหนึ่งอ่ะ
นี่ตั้งใจจะตัดคู่แข่งใช่ไหมพูดคำหยาบในบ้านโดนขังใบแดงใช่ไหม
คือมันเยอะว่ามันเยอะ
ทุกคนลุกหนี
โอ๊ยปวดท้อง จริง นอนเลย
บอกเลยว่ารังเกียจ
เอาแต่โค้กนะ เอาแต่โค้ก
เปลี่ยนหลอดป่ะเปลี่ยนหลอดป่ะเปลี่ยนหลอดป่ะ
ไม่เปลี่ยนแล้วเลอใส่แก้วเลย ใครเลอก็บอกมันเลยดีกว่า ยังไม่กิน
เดี๋ยวเปลี่ยนจานให้ค่ะจานลงไปไหม
จะขี้หรือจะอ้วกก็เลือกสักทางเหอะขอร้อง
อะไรคือการที่ฉันยังไม่อิ่มแล้วลองเก็บใส่ผลิต
ฉันยังไม่อิ่มเหมือนกัน
ค่ะรอค่ะ
คือแกมันหยุดเลอไม่ได้เลย
กินเข้าไป จะได้หยุดเลย ทำไมน้องมันกินกันเร็วจังวะเคี้ยวทางไหนเนี่ย ใช้เหงือกช่วยด้วยมีฟัน38ซี่หรือเปล่า
อย่าเลยอีกขอร้อง
โมกินยังไงวะทำไมมันเร็วจัง
กินได้หรอฉันกินน้อย
ขมคอแทนได้แบบ
มันเหี่ยวไม่พอใช่ไหม ยังไม่ทำให้เหี่ยวให้
มากินแล้วอ่ะ
ตบกันไหมมง ทำแค่นี้ตบกันไหม
มืออ่อนว่ะ
ใครทำให้ฉันโกรธฉันจะเลอใส่หน้า
<laughs> มีคนลุกเลยอ่ะ
เอาให้ตาย
มีคนลุกเลยอ่ะ แบบนี้เลยโชกแหละมีการโชกนิดนึงจะอ้วกแล้วเนี่ยดูขนลุกเดียว
เขารู้ไหม
รู้แบบจริงจัง
อยากอ้วก
ใช่
กลัว ไม่เอา